สวัสดีครับ อ้าว ป๋าส่งค์ล้างรถตัวนี้ โอ้
ครับ มื้อนี้ก็ครับผม ค่ำมาครับ บ่มีเวียกบ่มีงาน ล้างรถเล่นซื่อๆ ครับ ที่มันแล้วก็ต้องล้างมันครับพี่น้อง หน้านี้มันเป็นหน้าฝนครับพี่น้อง ขี้ตมมันเยอะแยะ เขาแล่นไปใส่มันเป็นเหลือง มันดูบ่สะอาดตาไหมพี่น้อง ต้องล้างมันนะครับ ล้างมันเป็นอะไร ถ้าจะมันงามพี่น้อง คันบ่ล้างว่าแต่นี้ก็คือมีแต่ขี้ตม
โอ้
รถคันละ รถอันนี้ครับ รถคันราคา 2-3 หมื่นจะมาล้าง จะมาบ่ล้างก็บ่ได้ครับพี่น้อง
โอ้
รถมันบ่แพงครับ รถคันราคา 2-3 หมื่น มาปล่อยมันโซ่มันก็โซ่พี่น้อง
โอ้
นะครับ ล้างไปก่อนครับพี่น้อง ล้างดู ล้างทั้งรถนี่ครับผม คนนี่ 7 มื้อบ่ล้างจักเทื่อครับพี่น้อง
โอ้
7 มื้อบ่ล้างครับ ล้างมันได้หยังเนาะพี่น้องเนาะ ก็สร้างคนละแสนละล้านเขาก็บ่ค่อยล้างนี่ อันนี้ก็ล้างไว้ตั้งแต่รถนี่คันละ 4-5 หมื่นครับ ล้างมันไป
โอ้
ล้างเศร้าไม่แห้งมันจะละครับพี่น้อง ล้างไปครับพี่น้อง ครับ เอาล้างไว้ซ้ำนี่ก่อนครับ เพราะมันดูดีแล้วครับ ครับ สวัสดีครับ